5 ข้อคิดบวกในการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ 1. ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆในชีวิต การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ เช่น ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น ขอบคุณอากาศดีๆ ที่มีให้ฉันสูดดมเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ขอบคุณสายตาที่ยังมองเห็น ขอบคุณเสียงนกเสียงไก่ ที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณมือถือเครื่องนี้ ที่ทำให้ฉันได้ท่องโลก ขอบคุณเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้าน ที่ทำให้ฉันยิ้มตาม ขอบคุณลมหายใจที่ฉันยังมีอยู่ในเช้าวันนี้ การฝึกขอบคุณจะช่วยให้คุณมองเห็นด้านบวกของชีวิต และรู้สึกมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น 2. ตั้งเป้าหมายเชิงบวกสำหรับวันนี้ การกำหนดเป้าหมายเล็กๆที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ เช่น วันนี้ฉันจะออกกำลังกาย 30 นาที วันนี้ฉันจะทำงานให้เสร็จก่อน 5 โมงเย็น วันนี้ฉันจะนั่งสมาธิให้ได้ 10 นาที การที่เรามีเป้าหมายจะช่วยให้เรามีทิศทางในการใช้ชีวิต และรู้สึกถึงความสำเร็จเมื่อทำตามได้ที่ตั้งใจ 3. พูดให้กำลังใจตัวเอง ใช้คำพูดเชิงบวกเพื่อสร้างความมั่นใจ และแรงบันดาลใจ เช่น วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน งานนี้เป็นงานที่ง่าย ฉันทำได้แบบสบายๆ การพูดให้กำลังใจตัวเอง จะช่วยให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น 4. มองหาโอกาสในการเรียนรู้ มองว่าทุกประสบการณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น 5. สร้างบรรยากาศที่ดี เริ่มต้นในวันใหม่ด้วยกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุข เช่น ฟังเพลงยามเช้า อ่านหนังสือ หรือนั่งสมาธิ การสร้างบรรยากาศที่ดีจะช่วยให้คุณมีพลังบวก และพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่น 5 ข้อในการสร้างกำลังใจในการเติมพลังให้คุณในเช้าวันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้ทุกคนมีความสุขในแต่ละวัน ขอให้เจอสิ่งดีๆ ในทุกๆวัน ขอบคุณ ที่ทำให้เรามาพบเจอกันผ่านเสียงนี้